สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมลง ชุดเด่น สิบหน่วยบนของคนโคราชรักไก่ชน ทุกชุดเอาชุดที่ว่าใช้ประจำเลย ลงให้ในในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะที่ว่าเป็นภาพแต่ละภาพแต่ละอย่าง ก็งวดงวดที่ผ่านมาผมก็จะวางหน้าโปรไฟล์การโพสต์คุณคิดอะไรอยู่นะครับนะแต่ที่นี่เดี๋ยวผมมาทำเป็นคลิปวิดีโอ เพราะว่า ตอนนี้กำลังจะรักษาเพจไว้ก่อนนะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมลงแบบโพสต์ โพสต์ไปแบบภาพนิ่ง ก็บางทีก็เดี๋ยวจะผิดกฎชุมชนเขาก็พยายามประคองประคองเพจไว้ก่อนนะครับนะเพราะทุกอย่างก็ที่ต่างเพจมาก็ ไม่อยากให้เพจมีปัญหานะครับนะเดี๋ยวผมจะลงมาในคลิปวิดีโอนี่จะดีกว่านะครับนะอ่ะมาดูกันเลยนะครับนะ มาดูกันเลยครับผมว่าทุกอย่างว่าไปตามสูตรนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับนะอ่ะมาดูกันเลยครับผมมาดู มาดูกันเลยครับมาดูมารับมาชมกันเลยครับแนวทางนะครับแนวทาง ทำให้ดูเพื่อแนวทางนะครับเพื่อความบันเทิงและแนวทางนะครับอ่าพี่น้องท่านไหนที่ชอบ ของสูตรเด่นสิบหน่วยบนคนโคราชก็อ่ะไปดูเป็นแนวทางนะครับเอาเริ่มที่ ก็ชุดภาพนี้ผมลงไปแล้วนะครับเนาะของ มังกรมังกรชุดเก่านะครับมังกรชุดเก่าจะได้อยู่ สาม สี่ ห้าหกนะครับ แล้วก็มังกรชุดเก่างวดที่ผ่านมาผ่านนะครับผ่านอ่ะ มังกรชุดปรับสูตรนะครับชุดปรับสูตรมังกรชุดปรับสูตรอ่ามังกรชุดปรับสูตรนะครับของงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาลุ้นนะครับงวดที่ผ่านมาได้ งวดที่ผ่านมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองหลุดนะครับหลุดหลุดอ่าชุดปรับสูตรนะครับชุดปรับสูตรชุด ปรับสูตรนะครับ ได้ วันนี้ได้อยู่ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ชนกันที่ สี่ห้าหกนะครับนะ ชนกันที่สี่ห้าหกอ้าว มาเริ่มกันที่อีกชุดหนึ่งชุดสองครับ เด่นสิบหน่วยบนของคนโคราชเป็นรูปเด็กน้อยนั่งอยู่ในป้อมนะครับนะ งวดที่ผ่านมาลุ้นนะครับงวดที่ผ่านมาได้เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ลุ้นนะครับอ่ะมาลุ้นกันของวันงวดนี้ได้อยู่ สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด ชนกันสี่ตัวเลยนะครับชนกันสี่ตัว ชนกับสูตรมังกรนะครับชุดนี้สองชุดนี่สูตรมังกรเก่าก็ ชุดที่สอง ผมจะเอาจับเป็นชนในใบกระดาษนะครับนะอ่ามาเริ่มกันที่ชุดที่สามนะครับผม ชุดที่สามก็คือพญาไก่ชนพญาไก่ชนของวันที่ผ่านมาผ่านนะครับวันที่ผ่านมาได้ หกเจ็ดเก้าศูนย์ หกเจ็ดเก้าศูนย์มาลุ้นกันของว่า สามสิบนี่นะครับสามสิบนี่ได้อยู่ สาม สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชนที่สูตรมังกรเก่าชนกันสี่ตัวนะครับอ่ะมาเริ่มอีกชุดหนึ่ง เด็กปั่นจักรยานเด่นสิบหน่วยเด็กปั่นจักรยานนะครับนะ ของงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอามาลุ้นกันผ่านนะครับผ่าน มาสองตัวมาลุ้นกันงวดนี้ ได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อ่ามาอีกภาพอีก ภาพของเด่นสิบหน่วยบนของคนโคราชนะครับนะ ก็จะเป็นรูปไก่ชนรูปไก่ชนของงวดที่ผ่านมาได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะมาลุ้นกันของงวดนี้ งวดนี้ได้อยู่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าได้ตัวเดิมนะครับได้ตัวเดิม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า มาชุดมังกรสองมังกรสองนี่ก็เดินดี งวดที่ผ่านมาได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดผ่านนะครับผ่านผ่าน มาลุ้นกันของ วันที่สามสิบเนี่ยได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชนกระสุนมังกร แรกนะครับชนสูตรมังกรแรกสามตัวชนกันดี สาม สี่ ห้า อามาดูสูตรมังกรสามนะครับมังกรสามงวดที่ผ่านมาได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาชนกันงวดนี้มาดู ผ่านนะครับมาลุ้นกันงวดนี้งวดนี้ได้อยู่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดได้ตัวเดิมนะครับได้ตัวเดิม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ้าวครับผมสูตรทุกสูตรจะเดินต่อไหมรอลุ้นนะครับ งวดที่ผ่านมา มีรุดอยู่คือสูตรมังกรเอ สูตรมังกรปรับปรุง งวดที่ผ่านมารุดนะครับนะเราก็สูตรสองที่เหลือเดินดีตลอดเลยนะครับ อ่ามาเด่นที่หน่วยบน หน่วยบนหน่วยบนได้งวดนี้ได้อยู่หน่วยบนได้หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับเด่นหน่วยบนมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยบนนะครับแต่เด่นมากที่หน่วยบนอ่ะเรามาเด่น คงที่คงที่ของเราก็จะมีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับผม สูตรเด่นคงที่นี่เดินดีตลอดรู้สึกว่าปีนี้จะรุดอยู่งวดหนึ่งนะครับนะงวดหนึ่ง งวดหนึ่งที่รุดแล้วก็ นะรุดรุดรุดอยู่งวดหนึ่งนะครับนะรุดงวดที่ออกสี่สี่หกอ่ารุดอ่ะทุกอย่างว่าไปตามสูตรนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับแนวทางนะครับ